ไหน
สวัสดีครับ
เอามอไซค์มาเหรอ ไม่
สวัสดีครับ
ดูพยากรณ์อากาศ
วันนี้เราจะมาเล่น map obby เพทุยกันนะครับ
อ่า
ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าทุยแปลว่าอะไรครับ
เข้าไปแล้วเข้าไป
นี่ไงครับ obby เพทุยเอาเลยครับ ไปเล่นกันเลย ต้องพูดดังๆนะครับ นี่ไงครับ เราเจอไบร์ทแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูก่อนนะครับ ผมจะลองเล่นดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันยากหรือเปล่าครับ ไบร์ทเนี่ยไบร์ทเข้ามาทำไมเหรอครับ
อ่า ทีนี้ทุกคนเข้ายาง
เข้าแล้วครับ ทุกคนกลับมาเร็วๆครับ
อ่า เข้าไปจุดเริ่มต้นนะเข้าไปจุดเริ่มต้น
นี่คือ map ของน้อง
เอาต้นกล้ายังไม่เข้าจุดเริ่มต้นเลย
เดี๋ยวออกครับ
เอาทำไมออก
อ่าไปก่อน
อะไรนะ
นี่คือ map ที่ช่อง YouTube
โอเค
เพทายเด็กป .สี่ สร้างขึ้นมาเอง
อยู่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมอ่า
กับมือเลยล่ะครับโคตรเจ๋ง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ใช่ไหมครับว่าโคตรเจ๋ง
ไปอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน
map นี้คือ map ที่เพทายเด็กป .สี่สร้างขึ้นมาเองกับมือเลยล่ะครับ
อะไรนะ ซ้อมเหรอ
แล้ววันนี้เราจะมาแข่ง map ของเพทายเด็กป .สี่ กันนะครับ ใช่ไหมเพทายพูดดังๆ ใช่ พูดดังเลยครับ ดังเกินพิกัด พร้อมหรือยังครับ
อ่า
ไม่มีใครพร้อมเลยเหรอครับ
ขอบคุณนะครั
ไอเตี้ย
โอเค
บ
อ่าห้า
อู้มีทะเลสวิต
ใครใครอยู่ข้างบนน่ะไม่ลงมาลงมาก่อน
สี่ เอ้ยไบร์ทลงมา
<laughs>
ลงมา
ห้ามกระโดดข้ามตรงนี้นะ
เอาตายแล้ว
ถอดเอาละครับ
ปรับนะ
เตรียมตัวนะครับ
อ่าห้าสี่สาม
เก้า
สองยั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 งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใครใครไปใครไป
เอาไหวนะครับ
สามสองหนึ่งอ่าไปเลยไปเลยไปเลย
ไปนะต้นก็
เอาเจ้าคุณตายไปแล้วนะครับตอนนี้ไปขึ้นเส้ง
สม อุ้ยอุ้ย
โอ้ดูจากหน้าจอเจ้าคุณไปแล้วไปเรียบร้อยเทสมอลเล่ต่อไปยังไม่เห็นใคร
โอ้มันคนเยอะอ่ะมันคนเยอะอ่ะคนเยอะ เอาละครับ
โอ้โหเป็น
ผมขี้เกียจเล่นแล้วครับ
เป็นด่านที่ยากมาก
ง่ายมากครับ
ไก่ตันอะไรวะ
แบบง่ายๆ
ลืม
โอ้โหเจ้าคุณตามไปเป็นที่สาม
ครับ ไว้จะพาผมตกนะครับ
โอ้โหตอนนี้เจ้าคุณแซงเป็นที่หนึ่ง
อุ้ย
ตายเพราะคน
โอเคโอ้โหเจ้าคุณโดดอย่างหย่อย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 เออมาแล้ว
ตายเพราะคนเยอะ
ตามมาด้วย
เอาละครับ ไปกันต่อครับ
อ่ะ
ไบค์
เอ้ยใครมาส่งรหัสเราเนี่ย
ไบค์ตามมาไบค์ตามใครอยู่ใครนำไบค์ต้นกล้าแซงไบค์ไป
เอาละครับไปกันต่อเลยครับ
เอาเพไทยอยู่ข้างหน้า
ไปครับ เราถึงบันไดสายลุงสีของเกย์นะครับ
เอา เพไทยแซงไปแล้วเหรอ เพไทย
เพทายเป็นเกย์ใช่ไหมครับ
เพไทยไปทางลัดหรือเปล่าเป็นด่านเขาก็อาจจะสร้างทางลัดไว้
เอาละครับ เรามาเจอกับเขาวงกตพิฆาต เขาวงกตพิฆาตนะครับ
เจ้าคุณไม่ยอมแพ้สู้ต่อไป
แต่เพทายลืมใส่หลังคานะครับ
เออ
เพทายไม่ได้ใส่หลังคาเพราะเพทายโง่ใช่
มันไม่มีหลังคา
ไบค์ตาย
ไหมครับ
หรือเปล่า
แล้วตาย
ก็มันไม่มีหลังคา เพไทยก็เอาบล็อกมาสร้างทับไปก็ได้ครับ ง่ายมากครับของวงกต
โอ้เพไทยแซงไปแล้ว
easy easy เอาละครับมันง่ายสุดๆไปเลยนะครับ
ตอนนี้
map เพไทยมันอย่างง่าย
เจ้าคุณตามใครอยู่
map เพไทยกระจอก
เจ้าคุณตามแค่เพไทยคนเดียวใช่ไหม
map โง่ๆของเพไทยนะครับ
โอเค เจ้าคุณไล่จี้เพไทยมาติดๆเพไทยก็ไปนี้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 ใช่ไหม
<laughs> เพไทยเด็กป .สี่ เพไทยเด็กป .สี่ นะครับ
ตอนนี้ใครโอ้เจ้าคุณโดด
เอาละครับไปกันต่อ
เพไทยอยู่ตรงสีชมพูเจ้าคุณขึ้นมาตรงสีชมพูแล้ว
โอเคครับ ไปไปกันครับ
โอ้เพไทย
เออเออ เออเออ้
โอ
เออมาอะไรเนี่ย
เพ
save ไม่ save อ่ะ
เพไทยโอ้โหนิดเดียวเจ้าคุณแพ้ไปนิดเดียว
อะไรเนี่ย map กระจอก map กระจอกอะ map
ยังไม่มี
อะไรเนี่ย map อะไรเนี่ย
อะไรตัวเองเล่นไม่ผ่านเองเห็นไหมเพไทย
มา save มันไม่ save ครับ save ไม่ save ครับ
ไม่เพไทยยังเล่นได้ที่หนึ่งเลยเพไทยยังชนะเลย
โอ้เนี่ยเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวเป็นเป็นคนที่
แซงแซงพี่เจ้าคุณได้นี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยเออ
ตอนนี้มีกี่อันดับแล้วครับ ตอนนี้มีกี่อันดับแล้วครับ
เพไทยไปทางลัดหรือเปล่าเจ้าคุณทำไมเห็นเจ้าคุณนำอยู่แล้วเพไทยนำได้ไง
อ๋อ เอาละครับเดี๋ยวเราต้อง speed แล้วนะ
เพไทยไม่มีทางลัดไหม เอาเพไทย
ไม่มีเลย
เอาเหรอ ไม่เห็นที่เจ้าคุณนำอยู่ดีๆอยู่ดีๆตามหลังเพไทยเฉยเลยเมื่อกี้นี่
ไม่ไหวแล้วครับอยาก โอ้ย map เพทายมันกระจอกอะครับไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ
เอาใบ ใบ
ไม่ต้องมาเล่น map เพทายก็ได้นะครับ map กระจอก
โอเคได้แล้ว ได้ยังของน้อง
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ
ไม่มันเรียกผมไปไม่เพราะว่าเพราะว่าไม่เปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเวอร์ยังยังไม่เข้าใบบนก็ยังไม่เข้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยครับ ปล่อยไก่ อย่าเพิ่งนะเพทายมาช่วยเราหน่อย เพทายมาช่วยเราหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยว
เอา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ map กากาของเพทายนะครับ ไปครับไปกันต่อ อืม
ยังไม่มี
ในการตะกุน้ำมันใหญ่อยากกระโดด กระโดดรัว
ไม่ไหวแล้วครับ map กากาก
อาจจะพลาดได้
ไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ ไม่เอา Roblox แล้ว ไม่เอาโรบูทแล้ว
อ่าทีนี้ก็ไปเล่นลอง ใครใครทำด่านของตัวเองทำก็ทำต่อเลย
ไม่อยากได้โรบูทแล้วอ่ะ
อ่าใคร
ไปไปกันต่อนะครับ
อ่าถ้าไม่เข้าก็เหลือเท่าไหร่เหลือที่
เอาล่ะ let's go มาเริ่มกันใหม่อู้เราเจอไบค์ด้วยนะครับสวัสดีไบค์
เอาไปหมดเข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรานำทางเองไบค์เราฉลาด
อ่าเล่นเลยเล่นให้ให้ให้มันผ่าน
ตามมาตามมาเรารู้ทาง
อ่าบ็อกเซอร์ครับโอเคทีนี้ เจ้าคุณมาถ่ายรูปกันมาเจ้าคุณพี่บ็อกเซอร์พร้อมแล้ว
เอาละครับ ไปกันต่อเลยนะครับ
เจ้าคุณมายืนตรงไหนของเจ้าคุณดี
ปาครับเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ผมตายแต่ตายตายเมื่อกี้ตายแถวๆนี้แหละครับโอ้ยพูดผิด
เออ
ปาครับ let's go อะไรเนี่ยครับ นี่มัน obby วน loop ชัดๆนั่นไงครับใบตายน่าสมเพชมากเลยนะคะ
แล้วก็จะไปเหยียบอย่างนั้นทำไมล่ะมันก็ล่วงได้ไง
โอ้ map กากๆผมไม่เล่นแล้วนะครับ ผมไม่เล่นแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
แล้วก็กด subscribe
แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย